สวัสดีค่ะ อาจารย์เกศวดีนะคะ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเฉพาะทางค่ะ ซึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวเฉพาะทางจะแบ่งเป็นสามส่วน ได้แก่ หนึ่ง การท่องเที่ยวในแหล่งธรรมชาติ สอง การท่องเที่ยวในแหล่งวัฒนธรรม สาม การท่องเที่ยวในความสนใจพิเศษ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การท่องเที่ยวแบบนี้ เน้นการดูแลบำบัดสุขภาพกายและใจ ซึ่งหลายๆประเทศ ก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ตัวอย่างของบ้านเรา เช่นการนวดแผนไทยสปา แช่น้ำแร่ เป็นต้น หรือบางครั้งการท่องเที่ยวเพื่อบำบัดโรคภัยทางการแพทย์ก็ได้ รวมถึงการท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมที่ทำให้จิตใจดีขึ้นหรือช่วยบำบัดจิตใจให้แข็งแรง น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ เรามาดูตัวอย่างแหล่งธรรมชาติบำบัดของต่างประเทศกันบ้างค่ะ ซาบาประเทศเวียดนาม เป็นแหล่งที่มีอากาศบริสุทธิ์ขึ้นชื่อสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียเลยค่ะ เซนไดประเทศญี่ปุ่น เป็นแหล่งออนเซ็นที่มีธรรมชาติและอากาศดีมากๆ เซนไดขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งต้นไม้เลยค่ะ เกาะโบราไก ประเทศฟิลิปปินส์ ได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ มีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากิจกรรมที่นั่นก็มีหลากหลาย และประเทศไทยของเราก็มีแหล่งธรรมชาติที่น่าสนใจไม่แพ้ประเทศอื่นเลยนะคะ ลองมาดูกันเลยค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงการนวดแผนไทยแน่นอนค่ะ วัดโพในกรุงเทพถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และมีกิจกรรมการนวดแผนไทยที่ขึ้นชื่อ นวดวัดโพ ถือเป็นต้นตำรับการนวดแผนไทยก็ว่าได้ น้ำพุร้อนจังหวัดระนองเป็นเมืองแห่งบ่อน้ำร้อน ถ้าจะมาให้ถึงระนองจริงๆก็ต้องมานอนแช่น้ำร้อน สำหรับบ่อน้ำร้อนของระนองที่ขึ้นชื่อที่สุดก็จะเป็นน้ำพุร้อนรักษาวาริน เป็นน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางเป็นน้ำพุร้อนที่อยู่ภายใต้การดูแลของอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเป็นบ่อน้ำร้อนที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มีอุณหภูมิแตกต่างกันออกไปในแต่ละบ่อบ่อและที่มีอุณหภูมิสูงที่สุด มีความร้อนสูงถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างคะ นี้เป็นเพียงตัวอย่างแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในประเทศไทย ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแบบเลยนะคะ ไปดูกันต่อไปเลยค่ะ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อม มีการดูแลมีส่วนร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพดีต่อจิตใจ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศกิจกรรมบางส่วนที่ทำของแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศไม่ว่าจะเป็น ล่องเรือชมธรรมชาติการสำรวจถ้ำ การส่องสัตว์ดูนกการถ่ายภาพงานศิลปะ ชมสวนดอกไม้ปลูกป่าการดำน้ำดูปะการัง ล้วนแล้วแต่คงไว้ซึ่งธรรมชาติไม่ได้มีการทำลายแหล่งธรรมชาติ เรามาดูตัวอย่างแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของเราบ้างว่าจะมีที่ไหนกันบ้างกันค่ะ ใครชื่นชอบการดำน้ำชมปะการังที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล จะต้องไม่พลาดไปดำน้ำที่ร่องน้ำจาบังและจุดดำน้ำที่มีชื่อเสียงของเกาะจาบังในเขตของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาแหล่งของปะการังเจ็ดสีค่ะ สายส่องนกพันนกหายากไม่ควรพลาดบ้านปากทะเลในจังหวัดเพชรบุรีเป็นแหล่งทำนาเกลือสำคัญของประเทศไทยและเป็นบริเวณที่มีนกอพยพหนีความหนาวเย็นจากขั้วโลกเหนือบินมาอาศัยพักพิงจำนวนมากในเดือนมีนาคมมีการพบว่านกกว่า สี่ร้อย ชนิดอาศัยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี ค่ะ นักปั่นจักรยานที่ชื่นชอบในธรรมชาติซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพสถานที่นั้นคือบางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการนั่นเอง ได้ยกย่องให้บางกระเจ้าเป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียค่ะ มีใครชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ไหมคะ ยังมีการท่องเที่ยวแบบอื่นรออยู่ แล้วเจอกันค่ะ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแบบนี้ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มีคุณค่าในความเป็นประเทศนั้นๆ เพราะนั่นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนของความเป็นมาของชาติเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน งานศิลปะวิถีชีวิตของชุมชนศิลปะวัฒนธรรม หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น ล้วนมีคุณค่าทั้งนั้นดังเช่นภาพที่เราได้เห็นนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านลาเวียง จังหวัดอุตรดิตถ์ คุณจะได้เรียนรู้เรื่องความเชื่อและประเพณีโบราณที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านวิถีชีวิตของคนในชุมชนทางด้านการแต่งกายแบบลาเวียง การนุ่งผ้าสีใส่เสื้อขาว ตักบาตรหาบจังหัน เรียนรู้การรำกลองยาวเพลงพื้นบ้านเป็นต้น ผู้ที่ชื่นชอบการทำบุญตักบาตรต้องที่นี่ค่ะ การตักบาตรข้าวเหนียวเชียงคานที่จังหวัดเลยบ้างค่ะ การตักบาตรข้าวเหนียวเป็นวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมานมนานของชาวเชียงคานถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันทุกๆเช้าเลยทีเดียวสายบุญห้ามพลาดเลยค่ะ สถานที่ต่อมาก็คือ ถนนคนเดินเขมราชเป็นถนนคนเดินชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดทางเดินถนนมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมฟ้อนรำสวยงามเดินเพลินๆชมบ้านไม้เก่าแก่ริมแม่น้ำโขงอากาศเย็นๆเดินสบายในชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำโขง สัมผัสวิถีชีวิตอันเรียบง่ายและอบอุ่นท่ามกลางบรรยากาศของอาคารบ้านเรือนไม้เก่า และอีกหนึ่งที่ก็คือ บ้านหนังหลุงของคุณสุชาติทรัพย์สินจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงมีชีวิตนอกจากนี้มีห้องจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้พื้นบ้านภาคใต้ มีเวทีสาธิตเชิดหนังตะลุงอย่างครบวงจร มีการสาธิตการแกะตัวหนังตะลุงและสินค้าที่ระลึกตัวหนังตะลุง ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถึงสองรางวัล ได้แก่รางวัลดีเด่นประเภทแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมโบราณสถานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และรางวัลยอดเยี่ยมประเภทแหล่งท่องเที่ยวนันทนาการเพื่อการเรียนรู้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นอย่างไรบ้างคะ สถานที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศไทย ทั้งอุทยานทางประวัติศาสตร์วัดวาอาราม ซึ่งมีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากค่ะ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้คุณจะได้รับความรู้เรื่องราวมากมายเลยทีเดียวค่ะ การท่องเที่ยวเชิงอาหาร การท่องเที่ยวแบบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ซึ่งส่วนที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นี้จัดอยู่ในโครงการที่เรียกว่าโครงการ ห้า เอฟ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง Food หรือ อาหาร สอง ฟิล์มหรือภาพยนตร์ สาม แฟชั่นหรืองานออกแบบ สี่ Fighting หรือศิลปะการต่อสู้ ห้า Festival หรือเทศกาลประเพณี การท่องเที่ยวแบบนี้อาหารไทยจัดได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเลย เพราะอาหารไทยล้วนขึ้นชื่อว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกรู้จักและชื่นชอบเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยต้มยำกุ้งส้มตำเป็นต้น มีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่าโครงการ แทส หรือ ที เอ ที อยากให้คุณได้ศึกษาข้อมูลในโครงการนี้ว่าอาหารไทยของจังหวัดใดบ้างได้ร่วมกับโครงการนี้ จากนี้ต่อไป จะเป็นภาพชื่ออาหารต่างๆของประเทศไทย ที่พวกเราทุกคนควรให้ความใส่ใจมากขึ้น อาหารเหล่านี้จัดเป็นส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวเฉพาะทางที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบและรักในอาหารจะต้องมาเยือน เพราะอาหารมีอัตลักษณ์ของตนเองและในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ ต่อจากนี้เราจะเชิญคุณมาลองทดสอบความรู้ดูว่าคุณจะได้คะแนนเท่าไหร่ สแกนฉันได้เลย แล้วจะส่งคะแนนไปให้ดูนะคะ วันนี้ใช้เวลาพอสมควรแล้ว แล้วติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ